สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีเพชรยนต์นะครับผมแน่นอนกลับมาพบเจอกับพี่วีเพชรยนต์ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า วันนี้ขออนุญาตอัปเดตสต็อกรถที่มีตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า กันนิดหนึ่งนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้รถที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า แน่นจริงๆครับผม มีให้พี่ๆเลือกทุกกลุ่มแน่นอนนะครับ ใครอยากได้รถมือสองคุณภาพสวยเกรด A แนะนำกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ พี่วียินดีนะครับในส่วนของการเป็นผู้แนะนำในส่วนของรถมือสองที่จะส่งถึงมือให้กับคุณลูกค้าได้ในอนาคตนะ รถที่พี่วีอยากจะนำเสนอในส่วนของคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นรถในกลุ่มที่เป็นรถเก๋งซีดานน่าใช้ราคามิตรภาพ และที่สำคัญแต่ละคันเกรด A ทุกคันตรวจสอบมาตรฐานจาก inspector ตรวจสอบนอกแล้วทุกคัน ใครอยากได้ Eco Car น่าใช้ พี่วีเริ่มต้นให้คันแรกนี้ก่อนเลยสำหรับเจ้า Honda City สีบรอนซ์เงินคันนี้ ต้องบอกเลยว่ารถปีใหม่ไม่น้อยปี ยี่สิบนะคันนี้นะ แล้วที่สำคัญครับตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เจ้า หนึ่งจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับผม ในส่วนของรถ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Sedan คันนี้ต้องบอกเลยว่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คือค่าตัวของน้องเขา ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟที่เป็นไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ ไฟหน้าสว่างใช้งานดี และที่สำคัญหน้าตาหล่อๆแบบนี้เจ้า Honda City โฉมนี้ถือว่าหล่อเอาการใช้ได้เลย ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์พี่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท ใครอยากได้รถในกลุ่มพวกนี้ไปใช้ใช้งานที่ดีๆ พร้อมใช้แบบนี้ทักทายหาได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Honda City นะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งกลุ่มอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้แน่นอน ได้รถปีใหม่ใหม่ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ ใครสนใจทักหาได้เลยนะ ขยับมาดูคันข้างๆ รถ Altis ตัวนี้เป็น Hybrid นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Entry ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าได้สีเทาดำมานะครับผมสภาพน้องๆป้ายแดงกริปจริงๆ ห้าแสนหนึ่งหมื่นกับ เก้าพัน ไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถกุญแจเป็น Keyless Smart Entry ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วรัดมากับยางดันลอปโลโก้ไฮบริด Toyota Corolla Altis ชัดเจน ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Sensor มีให้รอบคัน สวยๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองว่ารถอยากได้ Altis อยากได้รถขับใช้งานดี และที่สำคัญเป็นไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมมานะครับ ตัวนี้เริ่มต้นสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis ตัว หนึ่ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry คันนี้สนใจทักทายหาได้เลยนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กับ เก้าพัน จัดเต็มฟรีดาวน์พี่ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนะสำหรับเจ้า Altis Hybrid คันนี้ใครสนใจทักทายหาได้เลยนะครับ Altis Hybrid ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยแต่ถ้ามองหาน้ำมันล้วนผมแนะนำคันนี้ หนึ่งจุดหก จี เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆแน่นอนสำหรับเจ้าสีดำคันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light แอล อี ดี มีมาให้ครบ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นกับเจ้า Altis หนึ่งจุดหก จี นะมีให้เลือกหลายสีสีดำสีบอลสีขาวนะครับมีแน่นอนใครอยากได้ Altis โฉม Standard ตัวเริ่มต้นของ หนึ่งจุดหก จี กุญแจเป็น Keyless Smart Entry เช่นกันกระจกปรับพับไฟฟ้ามีให้แล้วในตัวเลยผมบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นที่ขับดีจริงๆนะครับสองรุ่นนี้สีเทาดำตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry เนี่ยได้เรื่องการการประหยัดน้ำมันที่ safe กว่าเจ้าสีดำคันนี้นะแต่ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะตัวรถที่ให้มาไม่ได้มีตัวไหนด้อยเลยนะครับดีทั้งคู่แต่ว่าต่างกันที่ราคานิดหน่อยนะครับใครสนใจอยากได้ตัวไหนทักทายหาได้เลยอย่างคันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี สี่แสนสองหมื่น กับ เก้าพัน พี่จัดเต็มฟรีดาวน์พี่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทใครอยากได้รถในกลุ่มนี้ไปใช้แล้วอยากได้สเปคที่ขับดีดูแลง่ายแนะนำจัด Altis หนึ่งจุดหก จี ตัวสีดำคันนี้ผมมีหลายสีอย่างที่บอกไปนะครับและอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะนำเสนอสำหรับเจ้า Honda Civic นะตัว หนึ่งจุดแปด เอาโทษครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล รถปี สิบเก้า นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กับ เก้าพัน Honda Civic ผมมีหลายสี หนึ่งจุดแปด อี แอล เป็นรุ่นที่มี Lane Watch ให้ ออปชั่นภายในได้เบาะหนังมาเรียบร้อยครบแล้วหน้าตาหล่อๆแบบนี้ได้สีเทาดำมาตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ สองค่ายเนี่ยทำรถออกมาได้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ประจำตัวใครชอบรถที่ขับนุ่มขับขี่ดีกระชับตัว Altis ตอบโจทย์แต่ถ้าใครสาย sport racing ขับแล้วได้กำลังปุ๊ดปราดแนะนำนะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวนี้จัดได้จัดได้จัดเลยนะครับ Honda Civic เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดิบขายดีมากๆแล้วมีแฟนคลับมีคนที่ชอบสไตล์รถแบบนี้เยอะมากๆในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีให้ครบแก้มซ้ายแก้มขวาติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วครบเลยล้อแม็กสวยๆสีเทาเมทัลลิกรัดมากับยาง Bridgestone Turanza กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากุญแจ keyless เป็น Smart Entry เบาะหนังด้านในคันนี้ได้มาเป็นสีเบจด้วยนะ สวยๆ กริบกริบไฟท้ายเดิมๆ โลโก้ iVTEC Honda Civic ทุกอย่างอยู่ครบกล้องถอยมีมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล Honda Lane Slot มีมาให้เปลี่ยนเลนมีภาพขึ้นโชว์หน้าจอด้วยนะครับอ่ะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้น่าสนใจ ใครสนใจคันนี้ทักทายหาได้เลยนะครับ เน้นย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นกับ เก้าพัน นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นกับ เก้าพัน สำหรับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผม ผมขออนุญาตข้ามไปดูรถในกลุ่มที่อยู่ข้างๆ คันนี้ไม่แนะนำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าส่วนตัวชอบมาก สีขาวสวยๆ แบบนี้ Honda อ่า เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ตัวนี้เป็นไฮบริดด้วยนะ ลักษณะของตัวรถเนี่ยสภาพสวยกริบเลย หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบสาม นะคันนี้นะ กุญแจเป็น Keyless Smart Entry กระจกสีเดียวกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้า และที่สำคัญบั้นท้ายสวยๆ อวบอิ่มสีขาวมุก ไร้ที่ติจริงๆ โลโก้ Honda ทุกอย่างครบนะครับ เอช อี วี ไฟท้ายตัวนี้สวยมากจริงๆ ล้อแม็กลายเดิมลายแท้สวยๆ แบบนี้ keyless เป็นสองฝั่งด้วยนะ แล้วก็ได้สีขาวมุกมา ใครอยากได้รถปีใหม่ไม่น้อยเนี่ยผมให้ดูนะ ไฟหน้าสวยจริงๆ รุ่นนี้เปิดเนี่ย daytime สวยมาก โลโก้ด้านหน้าชุดกระจังหน้าสีดำ gloss black ตัดกับสีตัวรถสีขาวมุก ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ชอบจริงๆ ความปลอดภัย Honda Sensing ทุกอย่างมีให้ครบนะ ดูด้านหน้าครับผม กล้องหน้าเห็นไหมมี Air Dash ด้วยนะครับ มีการจับเรดาร์ของตัวหน้ารถด้วย และที่สำคัญคันนี้ปี ยี่สิบสาม ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้สำหรับเจ้า อี เอช อี วี Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ อ่ะ ขยับมาดูอีกหนึ่งคัน Honda อ่า City นะครับ เป็นสเปคเดียวกับสีบรอนซ์เงินที่ผมรีวิวไปสักครู่นะ แต่คันนี้ได้มาเป็นสีขาว รถคันนี้ปี ยี่สิบ นะ คันนี้ต้องบอกว่าราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นกับ เก้าพัน นะ ลักษณะตัวรถสเปคภายในสวยครบพร้อมใช้ ลักษณะรถที่ได้มาเป็นสีขาว Honda City รุ่นนี้ผมว่าออกแบบดีไซน์ไฟท้ายมาเป็น แอล อี ดี ได้ค่อนข้างสวยเปิดในยามค่ำคืนเนี่ยชัดเจนมากๆ และตัวนี้ได้clean clean มาเลย สีขาวมาครบจบนะครับ ใครอยากได้เจ้า Honda City ทักหาได้นะครับสำหรับรถ Honda City ผมมีหลายสีเช่นกัน เมื่อกี้ที่ผ่านกล้องไป ซี อาร์ วี มีนะ หรือจะเป็น Honda Civic เอฟ อี ตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้ผมนำเสนอขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ นี่เห็นไหม เอฟ อี ครับผมหล่อๆแบบนี้เลยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี หน้าตาหล่อๆใหม่ๆแบบนี้ได้สีเทามาด้วยสวยจริงๆคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกว่าสวยมากด้านในได้เบาะหนังนะแล้วก็ในส่วนของตัว Honda Sensing คันนี้มีให้ครบแล้วนะครับระบบความปลอดภัยกุญแจ Keyless Smart Entry ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วรับมากับยาง Goodyear นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยไฟท้ายโลโก้ วี เทค Turbo ทุกอย่างชัดเจนนะแล้วก็ด้านท้ายนี่ครับอวบอิ่มไฟท้าย แอล อี ดี สวยจริงๆเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นมิติของตัวรถที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเจ้า Honda Civic นะผมมีทั้ง เอฟ ซี มีทั้ง เอฟ อี เลยนะครับใครสนใจสนใจรุ่นไหนก็ทักทายมา และนี่ครับผมเจ้ารถ Toyota Yaris Ativ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีให้เลือกเลือกกันหลายสีมากๆสีเทานี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเพิ่งนำเข้ามาเห็นไหมถ่ายให้ดูนะสวยๆคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะในส่วนของตัวเส้นสายเหลี่ยมคมไม่มีรักยิ้มให้กวนใจแน่นอนและที่สำคัญนี่ครับผมท้ายเต็มๆไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆลักษณะของตัวชายหลังติด repeater ให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยโลโก้ทุกอย่างติดตั้งชัดเจนมีมาให้ใครอยากได้รถในกลุ่มพวกนี้ก็ทักทายหาได้เลย Toyota Corolla Cross อ่าตัวนี้ใส่สเกิร์ตรอบมาให้สวยๆแบบนี้สีดำแบบนี้และที่สำคัญรถเนี่ยเป็นรถในกลุ่มที่ไฮบริดหากันเยอะมากนะครับใครอยากได้ Toyota Corolla Cross ทักทายหาได้เลยนะใส่สเกิร์ตมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ Toyota Corolla Cross เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมีเยอะหลายสีมาก Toyota Veloz คันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดห้า Premium ได้สีเทามาเจ็ดที่นั่งในราคาที่เป็นไปได้สำหรับครอบครัวทุกครอบครัวของเราแน่นอนใครอยากได้ Veloz ทักหานะสีเทาดำหรือจะเป็นสีดำผมมีให้อีกเช่นกันสำหรับรถครอบครัวในกลุ่มเจ็ดที่นั่ง หนึ่งจุดห้า พรีเมียม หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ยพี่จัดเต็มฟรีดาวน์พี่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองใครอยากได้รถในกลุ่มที่เป็นเจ็ดที่นั่งราคาจับต้องได้จัด Toyota Veloz ผมมีให้เลือกหลายสีนะขาวเทาดำผมมีให้เลือกใครอยากได้รุ่นไหนทักทายหาได้เลยนะครับ รถผมยังมีแน่นสต็อกแบบนี้เลยนะครับในพื้นที่ของบริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยเก้าสิบห้าซึ่งวันนี้พูดมาประมาณสิบกว่านาทีนะรถผมยังไม่ได้เศษเสี้ยวที่บริษัทมีตั้งขายเลยที่มีท่านใดที่กำลังอยากได้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของรถที่มีตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์ผมรบกวนนิดนึงนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจ แล้วทักโทรหาผมที่ผมทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของรถมือสองที่มีตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์ให้กับพี่ๆได้รับชมนะครับในคลิปหน้า วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับอัปเดตส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเล็กๆจริงๆของบริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า วันนี้รบกวนฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ผมหน่อย แล้วกลับมาพบเจอการรีวิวรถสวยๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ